ผมเชื่อได้เลยนะครับว่าถ้าคุณเล่น Roblox เนี่ยอย่างน้อยๆคุณน่าจะต้องเคยเห็นพวกบัญชีแปลกๆใน Roblox ที่เราเข้าไปเล่นในเกมแล้วก็ดูเหมือนกับว่ารหัสพวกนี้มันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อที่จะให้เล่นเกมจริงๆไหมล่ะครับหรือเวลาเราเข้าไปเล่นเกมเนี่ยมันก็จะมีข้อความแปลกๆที่คนมันพิมพ์มาเป็นเหมือนประมาณแบบพิมพ์ลิงก์เพื่อแจกฟรี Robux อะไรประมาณนั้นที่เป็นลิงก์เถื่อนที่เข้าไปแล้วคุณก็อาจจะโดนแฮ็กซึ่งผมบอกได้เลยนะครับว่าสิ่งที่คุณเจอเหล่านั้นน่ะมันไม่ใช่ผู้เล่นธรรมดาแต่พวกนั้นมันคือบอทครับช่วงหนึ่งเนี่ยบอทประเภทที่พิมพ์ลิงก์เว็บบน Roblox เนี่ยเต็มไปหมดเลยครับและระบาดหนักมากๆแทบทุกเกมที่เข้าไปหรือจะเป็นในกลุ่มพวกนี้เนี่ยก็จะสแปมแชทแบบไม่หยุดเลยแหละครับแต่พักหลังๆมาเนี่ยบอทพวกนี้มันได้เริ่มลดลงไปแล้วครับแต่ทว่าปัญหามันกลับไม่ได้หายไปครับเพราะตอนนี้เนี่ยมันได้มีบอทอีกประเภทหนึ่งที่น่ากลัวไม่แพ้กันที่กำลังเข้ามาแทนนั่นคือพวกบอทฟาร์มเกมนั่นเองครับที่จะถูกสั่งให้เข้ามาเล่นเกมโดยอัตโนมัติเพื่อเก็บของสะสมของล้ำค่าและเอาบัญชีไปขายเพื่อทำกำไรในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักของโลกของบอทใน Roblox กันนะครับว่ามันทำงานยังไงส่งผลต่อผู้เล่นกันขนาดไหนแล้วทำไม Roblox ถึงยังจัดการไอ้พวกนี้ไม่ได้สักที
สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาในช่องใหม่นะครับผมอย่าลืมจะกด subscribe กดไลค์คลิปวิดีโอนี้และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
เวลาที่พูดถึงบอทใน Roblox นะครับใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะนึกถึงพวกตัวละครที่วิ่งมั่วๆวิ่งมั่วไปมั่วมาหรือจะเป็นบอทที่พิมพ์ข้อความแปลกๆซ้ำไปซ้ำมาภายในเกมแต่จริงๆแล้วเนี่ยบอทใน Roblox เนี่ยมันถูกใช้งานในหลากหลายรูปแบบเลยครับซึ่งผมขออนุญาตแบ่งออกมาเป็นสองประเภทหลักๆละกันประเภทแรกนะครับนั่นคือประเภทที่เกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มนั่นเองครับซึ่งพวกนี้เนี่ยมันจะถูกเขียนมาเพื่อให้ใช้ Roblox เป็นช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นการส่งต่อข้อมูลหรือจะเป็นการปั่นสถิติต่างๆครับเช่นการที่บอทพวกนี้เนี่ยเข้าไปในเกมแล้วก็พิมพ์ลิงก์เว็บ scam แจก Robux ต่างๆเพื่อให้คนเนี่ยหลงเข้าไปกดในเว็บไซต์ของพวกมันเองหรือจะเป็นบอทที่ปั๊มผู้ติดตามใน Roblox หรือจะเป็นบอทที่ถูกสั่งให้คะแนนรีวิวปลอมๆการกดไลค์ map การกด dislike map อะไรประมาณนั้นนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันก็คือกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับตัวเกมครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเลยแหละครับในช่วงหลังเนี่ยเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันจะทำการรันโปรแกรมในลักษณะของ exploiter นะครับเพื่อควบคุมให้ตัวละครเนี่ยเล่นเกมแบบอัตโนมัตินั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มของการขุดแร่หรือจะเป็นการสะสมเงินภายในเกมโดยที่เรานั้นไม่ต้องไปเล่นเองแม้แต่นิดเดียวเลยบางครั้งเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะข้ามกลไกของเกมที่ผู้พัฒนาเนี่ยได้ออกแบบไว้นะครับและทำให้ความสมดุลภายในเกมเนี่ยมันพังไปทั้งหมดเลยครับและส่งผลโดยตรงต่อความสนุกภายในเกมของผู้เล่นจริงๆนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นประเภทไหนบอทพวกนี้เนี่ยล้วนสร้างผลกระทบต่อระบบของ Roblox และประสบการณ์ของผู้เล่นโดยรวมนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ควรจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวแหละครับคำถามที่ใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยนะครับก็คือไอ้บอทพวกนี้มันเข้ามาใน Roblox ได้ยังไงทั้งๆที่ Roblox เองก็มีเรื่องของระบบการตรวจสอบแล้วก็ทีม moderation ที่คอยดูแลอยู่ตลอดเวลาความจริงแล้วเนี่ย Roblox เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่เปิดกว้างมากๆครับที่มีความตั้งใจจะให้ใครก็ได้สามารถเข้ามาเล่นได้ครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างเกมหรือการพัฒนาเนื้อหาได้อย่างอิสระซึ่งในแง่ของ Creator เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นจุดแข็งก็เลยทีเดียวแต่ ในแง่ของความปลอดภัยนั้นมันได้กลายเป็นช่องโหว่ที่สำคัญเช่นกันครับการสมัครบัญชี Roblox ใหม่เนี่ยมันใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึงนาทีและในบางครั้งเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องยืนยันอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์เสียด้วยซ้ำไปและนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของปัญหาคนที่มีทักษะในด้านของ programming เขาก็จะสามารถเขียนสคริปต์เพื่อให้เขานั้นสามารถสร้างบัญชีใหม่ได้อัตโนมัติได้หลายร้อยบัญชีภายในเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีบอทเหล่านี้เนี่ยมันได้ถูกออกแบบมาแล้วปล่อยให้เข้าเกมกันแบบสุ่มๆครับหรือบางทีเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันเฉพาะเจาะจงกับเกมที่ได้รับความนิยมเพื่อให้ได้เป้าหมายที่บรรลุเร็วที่สุดแหละครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเขาได้รันพวกโปรแกรมหรือว่ารันเครื่องมือที่เป็น exploiter นะครับซึ่งจะช่วยให้พวกเขาเนี่ยควบคุมบอทตัวละครทั้งหมดแบบอัตโนมัติบางตัวเนี่ยใช้เดินใช้เก็บของใช้ทำ quest ฆ่าศัตรูบางตัวเนี่ยใช้พิมพ์ข้อความหรือให้กดคลิกลิงก์แบบอัตโนมัติซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากผู้เล่นจริงครับแต่นั่นมันคือการจำลองการเล่นโดยโค้ดของเขานั่นเองครับและในบางกรณีเนี่ยบอทก็ยังถูกออกแบบให้หลอกความปลอดภัยของ Roblox ด้วยซ้ำไปครับโดยการที่บอทพวกนี้เนี่ยมันจะทำการเลียนแบบของพฤติกรรมผู้เล่นจริงครับไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่เป็นจังหวะการหยุดพักหรือแม้กระทั่งการโต้ตอบแชทภายในเกมแบบสุ่มครับเพื่อให้ดูว่าเฮ้ยไอเนี่ยมันดูเป็นผู้เล่นจริงๆนะครับและไอระบบตรวจสอบของ Roblox เนี่ยมันก็เลยทำงานหนักขึ้นหลายเท่าเลยล่ะครับและที่น่ากลัวเนี่ยคือบางกลุ่มเนี่ยสามารถที่จะใช้เป็น Cloud Computer อะไรต่างๆของเขามีเซิร์ฟเวอร์ proxy หรือจะใช้ วี พี เอ็น จำนวนมากเพื่อให้เขาเนี่ยปล่อยบอทได้จากหลาย ไอ พี พร้อมๆกันเพื่อเลี่ยงการโดนแบนนั่นเองครับเมื่อรวมทุกอย่างเข้ากันเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าการสมัครง่ายการเขียนสคริปต์ที่ไม่ซับซ้อนระบบตรวจสอบที่ยังไม่สมบูรณ์และช่องโหว่ในระบบมันก็กลายเป็นช่องทางทองให้บอทเนี่ยเข้ามาแพร่กระจายอยู่ใน Roblox ได้แบบไม่ยากกันเลยล่ะครับใครหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยก็แค่บอทเองมันจะไปกระทบอะไรมากมายแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยในความจริงเนี่ยบอทเหล่านี้เนี่ยคือตัวที่สร้างผลกระทบกับผู้เล่นในระดับที่ลึกกว่าที่ใครหลายๆคนนั้นจะได้คิดเอาไว้เลยครับเริ่มต้นจากสิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดนะครับนั่นคือบอทเนี่ยมันทำให้เกมนั้นหมดสนุกนั่นเองครับสมมติว่าคุณเข้าไปในเกมที่คุณจะต้องแข่งขันหรือคุณจะต้องเล่นกับเพื่อนจริงๆนะครับแต่อยู่ดีๆในห้องของคุณก็มีแต่ผู้เล่นที่เป็นบอทซึ่งพอพวกมันอาจจะวิ่งไปมาแบบไร้จุดหมายหรือยืนเฉยๆตลอดเวลาบางทีมันก็อาจจะทำการโกงภายในเซิร์ฟเวอร์และทำให้เรานั้นไม่สามารถที่จะเข้ามาเล่นได้ถามจริงๆเหอะครับว่าแบบเนี้ยมันจะไปสนุกอะไรยังไงล่ะครับแถมในบางเกมนะครับก็จะมีการใช้ economy ภายในเกมครับซึ่งบอทเนี่ยกลายเป็นตัวปั่นราคาตลาดไปโดยไม่รู้ตัวเลยเพราะพวกมันเนี่ยสามารถที่จะฟาร์มไอเทมสามารถฟาร์มเงินในเกมได้ในปริมาณที่มากกว่าปกติครับจนทำให้ไอเทมที่มันควรจะหายากเนี่ยมันดันกลายเป็นของเกลื่อนและผู้เล่นจริงๆที่พยายามเล่นด้วยตัวเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่แฟร์นะเว้ยนอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของผลกระทบในเชิงของจิตใจและความรู้สึกของผู้เล่นด้วยครับเพราะบอทบางตัวเนี่ยถูกออกแบบมาให้พิมพ์แชทได้ใกล้เคียงกับมนุษย์เลยและบางครั้งเนี่ยก็ปลอมตัวเป็นเพื่อนเราด้วยครับเป็นเด็กใหม่ภายในเกมหรือแม้แต่ส่งคำเชิญแบบสุ่มๆมาเพื่อให้คุณเนี่ยเชื่อใจและคลิกไปที่ลิงก์ข้างนอกและเมื่อเจอแบบนี้ บ่อยๆล่ะครับหลายๆคนเองก็เริ่มที่จะไม่ค่อยไว้ใจคนแปลกหน้าในเกมอีกเลยล่ะครับและในภาพรวมเนี่ยบอทเองเนี่ยก็ยังส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของแพลตฟอร์มของ Roblox ด้วยครับเพราะผู้เล่นหน้าใหม่ที่เข้ามาถึงและเจอบอทเต็มห้องอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเกมมันดูไม่น่าปลอดภัยไม่น่าสนุกหรือระบบมันอาจจะดูไม่มั่นคงบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นเลิกเล่นไปเลยตั้งแต่วันแรกๆที่เขาได้ลองครับและสุดท้ายเลยเนี่ยสิ่งที่อันตรายมากที่สุดนั่นก็คือผลกระทบที่ตามมานอกเกมครับบัญชีที่โดนหลอกให้คลิกลิงก์ปลอมที่ไอ้พวกบอทพวกนี้ส่งหรือจะเป็นพวกที่ถูกขโมยข้อมูลและไอเทมที่หายไปทั้งหมดครับคนที่เคยตกเป็นเหยื่อรู้ดีครับว่ามันเสียหายหนักขนาดไหนและ Roblox เองบางทีก็ไม่สามารถที่จะช่วยกู้คืนได้ด้วยครับดังนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของความน่ารำคาญหรือการเล่นเกมไม่สนุกเท่านั้นครับแต่บอทพวกนี้เนี่ยยังสามารถทำให้ความเชื่อใจของผู้เล่นที่มีต่อแพลตฟอร์มเนี่ยมันเริ่มหายไปช้าๆและบางทีเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นในทันทีแต่เชื่อได้เลยว่าวันใดที่มันมากระทบกับคุณมันก็จะได้เห็นกันเลยแหละครับดังนั้นมันไม่ใช่เป็นเรื่องของความรำคาญหรือการเล่นเกมไม่สนุกเท่านั้นนะครับแต่บอทพวกนี้เนี่ยยังสามารถทำให้ความเชื่อใจของผู้เล่นที่มีต่อแพลตฟอร์มนั้นได้หายไปอย่างช้าๆในแบบที่เรานั้นอาจจะมองไม่เห็นในทันทีพอลองฟังดูแล้วเนี่ยใครหลายๆคนอาจจะนึกคิดนะครับว่าเฮ้ย Roblox เองเนี่ยเป็นบริษัทใหญ่ขนาดนั้นมีทีมพัฒนามี เอ ไอ มีการควบคุมดูแลขนาดนั้นแล้วทำไมถึงยังปล่อยให้บอทเนี่ยระบาดขนาดนี้คำตอบจริงๆแล้วเนี่ยคือไม่ใช่ว่า Roblox ไม่อยากแก้นะครับแต่ปัญหาเนี้ยมันเป็นปัญหาที่ยากกว่าการที่จะแก้แบบทั่วไปเลยแหละครับเพราะอย่างแรกเลยนะครับปริมาณของบัญชีที่สร้างขึ้นในแต่ละวันเนี่ยมันมหาศาลมากครับ Roblox เองเนี่ยต้องบอกได้เลยว่ามีผู้ใช้เนี่ยหลายสิบล้านคนต่อวันครับและมีการสมัครบัญชีใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นตลอดเวลาครับและไอ้ระบบอัตโนมัติที่สามารถสร้างบัญชีปลอมๆได้เป็นพันเนี่ยมันสามารถทำได้ภายในเพียงแค่ไม่กี่นาทีทำให้ทีม moderation ของ Roblox เนี่ยก็ไม่มีทางที่จะตรวจสอบแบบ manual ได้เลยแหละครับและถึงแม้ว่าจะมีการใช้ เอ ไอ หรือระบบอัตโนมัติช่วยกรองเช่นการตรวจจับข้อความต้องห้ามหรือจะเป็นพฤติกรรมต้องสงสัยแต่บอทพวกนี้เนี่ยมันก็ฉลาดขึ้นเรื่อยๆครับเพราะมันรู้ว่ามันจะต้องพิมพ์เว้นวรรคหลอกอะไรแบบใดหรือมันจะต้องทำพฤติกรรมแบบไหนให้เหมือนคนเพื่อที่จะหลบเลี่ยงการถูกแบนนั่นเองครับและอีกปัญหานั่นก็คือ Roblox เองมันเป็นแพลตฟอร์มแบบ ยู จี ซี นะครับหรือ User Generated Content ซึ่งนั่นหมายความว่าผู้ใช้เองก็สามารถที่จะสร้างเนื้อหาเองได้แทบจะทุกอย่างเลยแหละครับไม่ว่าจะเป็นเกมเสื้อผ้าไปจนถึงระบบแชทหรือกลไกภายในเกมครับดังนั้นการที่ปล่อยให้บอทพวกนี้สามารถแฝงตัวเนี่ยมันย่อมง่ายครับเพราะว่ามันสามารถที่จะเข้าเกมได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีกลไกตรวจสอบอะไรพิเศษใดๆทั้งสิ้นครับและบางทีเนี่ยเจ้าของเกมเองก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกมของเขานั้นได้กลายเป็นเครื่องมือของการฟาร์มของพวกบอทพวกนี้ไปแล้วล่ะครับแถมตัว Roblox เองเนี่ยยังต้องระมัดระวังไม่ให้ moderation เนี่ยมันเข้มข้นมากเกินไปครับเพราะบางทีเนี่ยมันอาจจะเกิดเหตุการณ์การที่เรานั้นแบนผิดบัญชีครับซึ่งทำให้บัญชีของผู้ใช้จริงหรือผู้พัฒนาเกมตัวเล็กๆเนี่ยได้ถูกแบนไปโดยที่เขาเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดเลยซึ่งแน่นอนครับว่าถ้ามันเกิดเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของแพลตฟอร์มและ community ก็ได้ครับสุดท้ายนี้นะครับสิ่งที่เราได้พูดกันมานะครับเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่เรื่องของบอทเท่านั้นแต่เรื่องนี้เนี่ยมันสะท้อนภาพให้เห็นถึงภาพที่ลึกไปกว่านั้นครับคำถามเนี่ยมันมีอยู่ที่ว่าทำไมแพลตฟอร์มเกมที่เปิดกว้างขนาดนี้ จะอยู่ร่วมกับความปลอดภัยได้ยังไง แล้วเราจะสร้างโลกที่ให้เสรีภาพแก่ทุกคน โดยที่ไม่ให้คนบางกลุ่มนั้นได้เอาเปรียบผู้อื่นได้หรือเปล่า บอทเองเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ต้นเหตุของปัญหาทั้งหมด แต่มันคือผลลัพธ์จากการที่ระบบนั้นยังพอมีช่องโหว่และบางทีมันอาจจะเป็นกระจกสะท้อนว่าโลกออนไลน์ของเราเนี่ยมันกำลังไปในทิศทางไหน และเชื่อไหมครับว่าบางทีเรื่องนี้มันอาจจะแก้ไขได้ยาก บางทีเรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้จบในเร็ววัน แต่ถ้าเราหยุดตั้งคำถาม มันก็อาจจะไม่มีวันเปลี่ยนไปเลยก็ได้ครับ